วันนี้อยากจะออกมาพูดขอบคุณทุกๆคนค่ะ อยากบอกทุกคนว่ามะเหมี่ยวได้ใช้เวลาหลายวันนี้พยายามอ่านทุกอย่างและรับฟังด้วยใจจริงค่ะอยากขอบคุณทุกเสียงที่ส่งเข้ามาทั้งกำลังใจและคำติชมค่ะอะไรที่เป็นคำติเตือนมะเหมี่ยวจะใส่ใจนำมาทบทวนและปรับใช้ทันทีค่ะช่วงที่ผ่านมามีบางคอนเทนต์ที่ได้รับเสียงจากผู้ชมว่ามีความไม่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในบางตอนอาจจะมีการใช้มุกตลกหรือคำพูดชวนขำที่ทำให้เกิดความสับสนได้อาจมีบางท่าทางที่การบริโภคเค้กที่ดูเสมือนจริง
และ
อาจทำให้กลุ่มคนบางกลุ่มเข้าใจผิดได้ค่ะอยากขอใช้พื้นที่ตรงนี้ให้คำมั่นสัญญาว่าต่อจากนี้จะระมัดระวังมากขึ้นนะคะในการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าอะไรคือเค้กที่เลียนแบบสิ่งของ และอะไรคือสินค้าของจริงค่ะ จะอธิบายให้เข้าใจอย่างชัดเจนเพื่อป้องกันความเข้าใจผิด
ค่ะ
และจะตั้งใจสอนขั้นตอนการทำเค้กเพื่อให้ผู้ชมได้รับรู้ว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงนะคะมะเหมี่ยวจะคอยใส่ใจความปลอดภัยและความเป็นอยู่ของเยาวชน
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงผู้รับชมทุกคนด้วยความจริงใจค่ะอยากบอกให้ทุกคนรู้ว่าทุกคอนเทนต์ของช่องนี้มีจุดประสงค์เพื่อแบ่งปันไอเดียการทำเค้กสร้างความสุขความบันเทิงให้แก่ผู้ชมค่ะอาจจะทำผ่านเค้กและของกินหลากหลายรูปแบบ
ค่ะ มี ค่ะ
รวมถึงเค้กที่ดูเหมือนสิ่งของต่างๆ หรือเค้กเสมือนจริง ที่เป็นงานศิลปะกินได้จริงๆแล้วไม่เคยมีเจตนาให้ใครมาเลียนแบบการกินสิ่งที่เป็นอันตราย
ค่ะ
หรือบริโภคสารเคมีที่ห้ามบริโภค
หรือ
ใจจริงอยากให้ผู้คนได้สนุกกับการดูเนื้อหาที่มีความคิดสร้างสรรค์และสร้างความสุขเท่านั้นและหากใครติดตามอยู่จะได้เห็นว่ามีการปรับปรุงรูปแบบคอนเทนต์ให้ชัดเจนมากขึ้นอะไรคือเค้กที่กินได้อะไรเป็นเพียงการจำลองอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ควรเลียนแบบอยากบอกให้ชัดเจนจะไม่มองข้ามความปลอดภัยเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะมะเหมี่ยวยังอยากเป็นพื้นที่แห่งความสุขความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจต่อไปค่ะอยากให้ทุกคนรู้สึกดีเมื่อได้ดูได้หัวเราะ
โภค ค่ะ ว่า อะไร และ ค่ะ ว่า ค่ะ สุข ค่ะ ดู
และอาจจะอยากลองทำเค้กสนุกๆไปพร้อมกันบ้างนะคะขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้มีอะไรที่มะเหมี่ยวสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ยินดีรับฟังและยินดีเรียนรู้
ค่ะ หาก จะ
และยินดีเติบโตขึ้นเสมอค่ะด้วยรักและความเคารพจากใจค่ะ
รู้ ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ